สบายดี สวัสดีมาพบพ้อกับสาวขนห้วยยางอีกแล้วมื้อนี้สาวขนก็ออกมานาอีกแล้วเนาะสาวขนออกมาเอาหมักขาม สาวขนกับรถซาเล้งสาวขนมาคือเก่ากกมะขามกันอยู่พู้นเนาะเพราะว่าอ้ายสาวขนขึ้นเนาะ พอเอานำกันบัดขายแล้วก็สิปันเงินกันเนาะ แล้วก็มีน้องเปิ้ลมาแล้วกันน้องดนมาเนาะน้องสาวขน บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบเนาะ มาให้มานามื้อนี้เพราะว่า พอได้เงินซื้อบัตรเติมเงินเนาะเพราะว่าขายมะขามมะขามโลสี่พันเนาะคุมื้อนี้ สาวขนก็จัดห้านให้แม่สาวขนแล้วสาวขนก็ออกมานะเพราะว่า ออกมาเอามะขามพอได้เงินเนาะ ไอ้สาวขนเพิ่นก็สั่นปิดลงมาเนาะสาวขนก็สิย่างไปเก็บเนาะ นางเอาไปแม่ละพันหะนาง เพราะว่าปิดยากกะสิพันเอาเนาะพันแบบงาน้อยๆแม่นเนาะ เพราะว่ามะขามก็หยาบแต่กะสิบ่ดกปานใด สาวขนก็มานาเนาะ มะขามก็สิบ่ดกปานใดเนาะไปเก็บนำกันเลย น้องดนก็เก็บมะขามอยู่เนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า สาวขนก็สิเก็บมะขามคือกันเนาะเพราะปิดเอาเพราะว่าหยาบมะขามกะ ก็สิบ่ได้ดกปานใดดอกมะขามก็ได้ เอาใส่กระสอบเปิ้น
ไปเก็บมาเลย ยาตอนนั้นเราถิ่มลงมา
ผู้ขึ้นกันเนาะแต่กับเพิ่นก็บ่ได้แม่นอ้ายสาวขนแท้ๆเพราะว่าเป็น เป็นลูกป้ากันแบบนี้เนาะ เป็นญาติกัน แต่ชาวดนแต่น้องดนนี่เป็นน้องสาวขนแท้ๆ น้องเปิ้ลเป็นหลานเนาะ แม่สาวขนเพิ่นก็อยากมะขามเพิ่นก็แล่นมาเนาะเพราะว่าเห็นคนขึ้นมะขาม ไล่ได้ไหมเปิ้ลแม่สิมากินค่ะเปิ้ล ก็เริ่มสีแดดแล้ว เพราะว่าสาวขนก็มาสายๆเติบ เพราะว่าเพื่อนแล้วเวียกแล้วงานเนาะ เพิ่นขึ้นแล้วสาวขนจังสิเก็บเอา ไม่จะบ่ถืกหัวเนาะ ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ขึ้นแล้วและสาวขนก็สิเก็บอันนี้เนาะเพิ่นก็สิไปขึ้นต้นใหม่ เพราะว่าเก็บก็สิยากๆหน่อยเพราะว่าพันง่าลงแบบว่าแปลงให้เพิ่นงามเนาะปีหน้าให้หมากดกๆสาวขนก็สิเก็บกับน้องสาวขนเนาะน้องดนเพิ่น แต่มะขามก็สิบ่มีหมากปานใดนะมีแต่ใบหลายกว่า โลสี่พันกีบเนาะ
เอางานดีรถเลยเด้อ
มีแต่ง่าเนาะ มาเก็บกับสาวขนเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิแดดๆแล้วก็สาวขนก็ถือกุ๊บมาใส่เนาะเพราะว่าเก็บมะขามอีกอย่างก็ย้านมะขามตกใส่หัวเนาะ สาวขนก็สิเก็บกองไว้กองไว้เนาะ
ลูกจะเสียนะ ให้ขาดแน่ดิ
มาเก็บนำสาวขนเด้
นี่ยังไม่หมด
อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อ
ปิดได้ค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นนะเด้อ ดีโก้ไว้ มันมีวันก่อ
แต่คุมื้อนี้สาวขนก็บ่ไปหาซื้อมะขามเนาะ เพราะว่าสาวขนก็จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเวียกสาวขนก็หลายแหน่สาวขนก็เลย หยุดไปซื้อมะขามเนาะ แต่ถ้ามีคนมาขายให้อยู่เรือนสาวขนก็ยังซื้อคือเก่าแต่ สาวขนบ่ได้ไปเลาะซื้อแถวอื่นเลยเนาะคุมื้อนี้ สาวขนก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ไปเบิ่งว่าสาวขนสิได้จักสอบเนาะจักหน่อยเนาะ ปิดออกแต่ง่าเพิ่นแล้วแหละเนาะเราก็สิเฮ็ดเป็นกองเป็นกองน้อยๆไว้ ก็สิได้บ่หลายปานใดเนาะ มาเก็บนะเก็บเก็บ
เอามาหาน้ำก่อน
โดยไปซะเมื่อจ้ะ
มึงแบบมา
ก็คือสิได้แต่สอบน้อยเนี่ยพอมะขามก็บ่ได้ดกปานใดเนาะ เพิ่นก็ยากยากเพื่อสิได้หน่วยหนึ่งออกมาแต่ง่าก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะ แดดก็แรงแรงตอนนี้ หาก็ได้ครึ่งสอบน้อยๆเนาะ บ่รู้ว่าจักสิพากันได้จักสอบ กกนี่คือสิแม่นสิได้แต่สอบเดียวอันนี้เนาะ เพิ่นก็พันลงมาได้บักหลายๆหนึ่งเลยเนาะ แต่ก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่าเพิ่นเอาแล้ววานนี่แต่สาวขนก็หาก็สิมาเอานำเพิ่นมื้อนี้เนาะ เพิ่นมาเอากับลูกเพิ่นวานนี่แต่สาวขนบ่ได้มาเพราะว่าสาวขนก็ยากเวียก สาวขนก็หาก็มาเอานำเพิ่นมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าสิพากันสิได้ผู้จักพันเนาะ มะขามก็บ่ดกไปพาเพิ่นก็เอาวานนี่ผัดสาวขนผัดบ่ได้มานำเพิ่น คันมาเอาแต่วานนี่คือสิได้หลายอยู่
บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไปผู้เดียวเพิ่นเพิ่นได้แปดสิบพันแล้วสิพ่อที
เพิ่นขายวานนี่ได้แปดสิบพันเพิ่นว่า
นี่ตัวรายวันนี่เจ้าที่เนาะ
แปดสิบพันก็คือสิแม่นสามร้อยเนาะ
วันเจ้าที่เนาะ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ได้ ผัวเมียเพิ่นก็อยู่ไผเพิ่นก็พาวเอาแล้วก็พาวเมือเนาะ เมียเพิ่นอยู่ไผกับลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเผาถ่าอยู่เรือนเนาะเมียเพิ่นอยู่ไผ เนาะเราก็เซาเมื่อยแล้วเราก็สิเก็บต่ออีกเนาะ เซาเมื่อยแล้วแล้วก็เพิ่นก็หาลงแล้วเราก็สิมาเก็บ
อะไรผมของเขา ผมใหญ่
แต่กกในสิดกแน่เนาะ
แล้วเคย
เก็บเก็บ
พอเบิ่งแล้วมันก็พอ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็พอสมควรว่าหรือไง
ได้เอ่ยของเขากองไว้อยู่ไหนได้หา ได้ของเขากองไว้อยู่ไหน
สมควรที่เพิ่นขึ้นหาอันเนาะดกอยู่คุ้มอยู่กกนี่ แต่กกเมื่อกี้นี่ตี้บ่มีหอนหมากเนาะ ไปเอาคู่กันแม่เปิ้น
เอาไว้ได้ไหมนาง
เก็บจากง่าย
ถอกใส่ถอกใส่ถอกใส่มักขนาดถอกไปเลย
เอาก็สิเก็บกับน้องดนเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นขึ้นกกขามเพิ่นก็เมื่อยเนาะ เพราะว่าพันบักลงบักหลายๆหนึ่ง สาวคนผู้เก็บอยู่ก็เมื่อยเนาะแต่หักอดเอาซื่อๆเนาะเพราะว่า สิบเอ็ดโมงเลยเริ่มอยากกินข้าวแล้วบัดนี้ เราก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะ
เล็ด มาเลย
ซื้อมาให้อีเล่น ซื้อมาน้องดนน้องเล่นวะ
ไปไปได้
เก็บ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 แล้วพากันมือ
อ่ะไอ้ร้อยเอาน้ำแม่มาเอาน้ำแม่อีบนเข่าไปเลย
มามามาดึกมา
ดึกไปปั้น
ดึกกระจอกแท้
ดึกก็อันตราย เด้อ
เก็บเก็บเมื่อแล้วก็ปอกขายเอาเงินมานี่
ให้ ตัวแรกแล้วก็ไปออกมาอีกตัวแรกผู้แรกอีกผมเขามาเอาอีก
ครับพักกันเมื่อได้อ้าดู
เราก็เก็บกองไว้หลายๆแล้วเราก็สิจังสิใส่กระสอบเนาะ
ห่วงลูกห่วงเมียอยู่ไทยอยู่สามมือตายโลด
เพิ่นก็บอกว่าเก็บไว้ไว้เนาะเพิ่นอยากเมือเพอเมียเพิ่นก็อยู่กำผู้เดียวเนาะอยู่ไผ
ห่วงลูกห่วงเมียคนเดียวนี่
เพราะว่าลูกสาวที่เพิ่นอยู่นำก็อยู่นำแม่ก็ไปหาเขียดเนาะมาหาเขียดสู่แม่กิน เพิ่นก็บอกให้สาวคนเก็บไว้ไว้เนาะ
โตเลย
เพราะว่าเพิ่นอยากเมือ สาวคนก็ไว้ทำที่สาวคนเฮ็ดได้เนาะ
อ๋อบ้า อันตั้งให้รับใหญ่ ได้นะ เรือปูทำใหญ่
เก็บนาง
มาคู่หานาง
เอาให้ไอ้ร้อยไว้ขู่ค่ะเปิ้ล
เปิ้ล เอาให้ร้อยนาง
มาพี่นะโอ้ย
เอาให้ลุง
เอาให้ลุงร้อยไหมนางเปิ้ล
เอาให้ร้อยค่ะ เก็บดี
ข้าแพ้กระยานะ
ถ้าลูกถ้าเจ้าบอก
อืม
ถ้าเป็นไงเว้ย แห่แห่
ปิดกันยาบยาบเพราะว่าเป็นมะขามที่หยาบเนาะ
แม่รู้เลยค่ะ
บ่อยากร้อน
ให้กู ให้กูเอากูอยากสั่นจะไปใส่ อยากห่านใครชอบได้ก็ว่าโลด
ไอ้เขาเต้นจะสอบที่นี่เนาะ
มะขามก็สิบ่งามปานใดเพราะว่าเพิ่นอยากแห้งๆแห้งผัดสั่นบ่ตกนะ จักเป็นญ้อนหยังเนาะเป็นมะขามแบบหยาบๆ
มีผ้าขนาดเลย โอ้ย อะไรหัวคนหกทีขนาด แต่ว่าคนเห็นน้องแขน ไม่ได้หยุดผ้า ตัดเห็ดให้โค
ดกอยู่เนาะ
ตัดเห็ดลูกปืนนกนกไอ้กกนี่ นก นกกกโตสั่นตัวที่หนึ่งนะ อ้าวสิกินเลย
สาวขนก็สิพาเอาเก็บเก็บแล้วก็มื้อเนาะ
อีกตัวใด
เพราะว่าเก็บแล้วก็เมื่อกินข้าวอยู่บ้านเนาะเพราะบ่ได้ถือข้าวมาแต่บ่มีแนวกินต้องเมื่อกินข้าวอยู่บ้าน
น่ะ ก็เมื่อยแห้ง แค่ที่มาซื้อนะ
บ่ได้ตึกปลาเนาะเพราะพากันเมื่อยแหละเก็บมะขามกะ
เลือกเอาไอ้ไอ้ เจ้าหาบอกกินก่อนมือเขาฮะ นี่กินน้ำ
เก็บมาส้มรถเลยนะเจรท่าก็เล่นท่าเล่นวีดนะเอาอยู่
เขาไปดูนี่ที่คน อยู่ที่นี่ เบอร์ห้าเก้าห้าสอง
มาเก็บมะขามนำสาวขนเด้อ
ลากออกไปตรงไงน้อยเอาลากออกไปไกลๆรถนั้น ไม่ใช่ได้เก็บสบายเขาเก็บได้ไว้ ได้ไว้
เอาหลาบค่ะ เฮานี่ไอ้เออเป็นคนกองไว้ในในค่ะนะ
เบิ่งสาวขนเก็บมะขามไปยาวๆเนาะ มาเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อ
อ่ะแล้วไปทัวร์กัน
ทิมเขาเจ้าบ่บ่ทิมเจ้าก็น้ำดีเขาก็ดี
เฮาก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะได้ ได้ซองสอบปลายเลยเนาะตอนนี้ ก็ใกล้สิเบิดเลย ใกล้สิเบิดแล้วเฮาก็สิได้มื้อแหละเนาะ ตอนนี้สาวขนก็เก็บแล้วแหละเนาะมะขามก็ได้ห้าสอบเนาะพออยู่พูดยังเหลือสอบหนึ่งสาวขนก็ยังไม่ได้เอามาเนาะ เก็บมะขามก็ใช้เวลาบ้างโดนๆนึงเนาะเพราะมันแดดแล้วกัน สิไม่เมื่อยแน่มื้อนี้ <laughs> เพราะว่าแดดแห้งหลาย สาวขนก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแน่เด้อ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสวัสดีสบายดี